ได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นห่วงนะคะค่ะก็คิดว่า อยากให้ท่านหายป่วยเร็วๆเนาะ
เพราะว่า
ตกใจค่ะปกติจะรู้ข่าวว่าปกติที่เจอกันเนี่ยแม่ผ่องจะแข็งแรงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งแม่ก็จะแบบมาร่วมงานของกระทรวงวัฒนธรรมบ่อย
ใช่ใช่แล้วแข็งแรงแข็งแรงมากแต่แบบอาจจะดูตอนแรกเราอาจจะดูว่าท่านผอมหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแข็งแรงมากเสียงยังแบบร้องเพลงได้เป๊ะมาก
ๆอืม
ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะให้คุณแม่แข็งแรงแล้วก็หายป่วยไวๆนะคะค่ะ
อยากร้องเพลงคุณแม่อีกครั้ง
อยากร้องเพลงค่ะก็ร้องเพลงของคุณแม่เยอะอยู่แล้วค่ะ
แม่ผ่องศรีป่วยค่ะพี่เล็กได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นห่วงนะคะค่ะก็คิดว่า อยากให้ท่านหายป่วยเร็วๆเนาะค่ะก็คิดร้องเพลงของแม่ผ่องก็เยอะอยู่ค่ะ
ตกใจไหมกับข่าวเนี้ยพี่เล็ก
ตกใจค่ะปกติจะรู้ข่าวว่าปกติที่เจอกันเนี่ยแม่ผ่องจะแข็งแรงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งแม่ก็จะแบบมาร่วมงานของกระทรวงวัฒนธรรมบ่อยๆ
ใช่ใช่แล้วแข็งแรงแข็งแรงมากแต่แบบอาจจะดูตอนแรกเราอาจจะดูว่าท่านผอมหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแข็งแรงมากเสียงยังแบบร้องเพลงได้เป๊ะมาก
พอเป็นข่าวแล้วตอนนี้น้ำหนักคือไม่ถึง20กิโล
ค่ะ ค่ะก็เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงค่ะแฟนเพลงก็คงเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ
ได้มีโอกาสได้ติดตามข่าวหรือว่าได้มีการสอบถามอาการของคุณแม่บ้างไหมอะครับ
ทราบข่าวอยู่ค่ะแต่ยังหาเดี๋ยวจะหาโอกาสไปเยี่ยมท่านค่ะ
หรือว่าได้มีโอกาสถามผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งวงการเพลงด้วยกันบ้างไหมครับว่าแบบคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
แต่พอดีช่วงเนี้ยติดงานซ้อมนู่นนี่นั่นตลอดเลยอะค่ะก็เลยยังไม่มีโอกาสไปค่ะจะหาโอกาสไปอยู่ค่ะ
พี่เล็กเป็นคนที่ใช้เพลงของคุณแม่ในการร้องเพลงบนคอนเสิร์ตต่างๆเยอะเหมือนกันพี่เล็ก
มีบันทึกเสียงหลายหลายเพลงค่ะของแม่ผ่องค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างบทเพลงของแม่ผ่อง
ค่ะ เพลงเก่าๆคือที่สุดอยู่แล้วอะค่ะเป็นเพลงที่มีความไพเราะนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนองนะคะหรือว่าความหมายอะไรพวกนี้ค่ะมันที่สุดอยู่แล้วนั่นน่ะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้อรวีอะรักเพลงเก่าหลงเพลงเก่าค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือลูกกรุงหรือว่าสุนทราภรณ์ค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำเสียง ของคุณแม่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างแม่ผ่อง
เป็นเอกลักษณ์ <chuckles> เป็นเอกลักษณ์มากค่ะเสียงแบบเสียงแหลมเสียงสูงเนาะค่ะเพลงที่มาร้องแต่ว่าเสียงเราจะไม่ได้เหมือนนะคะก็จะเลือกมาร้อง
ถือเป็นครูของพี่เล็กด้วยไหมอะคะแม่
เป็นครูแน่นอนค่ะเป็นครูศิลปินต้นฉบับนี่เป็นครู ทุกท่านเพราะว่าอรวีส่วนใหญ่งานเนี่ยจะเป็นด้านบันทึกวรรณกรรมก็คือนำเพลงเก่ามาร้องใหม่นะคะก็ ศิลปินต้นฉบับก็จะถือเป็นครูเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยก็จะเอาเพลงของท่านเนี่ยมาฟังแล้วก็ ก็คือมาฝึกนั่นแหละค่ะค่ะ
เคยพยายามจะแบบจะปรับเสียงให้แบบเหมือนแม่ผ่องแบบเสียงโอ้โหแหลม
ไม่ไม่ไม่
ขึ้นมา
ไม่ค่ะเวลาทำงานเนี่ยอรวีจะทำงานแบบ ยึด ให้ความสำคัญกับคำร้องทำนองไม่ให้ผิดเพี้ยนนะคะ ส่วนลีลาอารมณ์เสียงนั้นเป็นเรื่องของเรา
เอกลักษณ์
ค่ะค่ะเพราะนั้นอาจจะไม่ได้เหมือนเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะเลียนแบบนะคะเราจะร้องเป็นตัวเราค่ะ
ได้มีโอกาสได้เคยร้องเพลงกับคุณแม่ผ่องบ้างไหมคะ
เคยแต่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอย่างตอนชลินอินคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันแต่ร้องด้วยกันเลยเนี่ยคิดว่าไม่เคยนะคะค่ะ
สร้างความประทับใจให้เรายังไงบ้างอะพี่เล็ก
แม่ผ่องก็ใจดี ก็คือให้ความรักความเอ็นดูกับเราค่ะทุกครั้งทุกครั้งเจอก็จะเข้าไปกราบค่ะครูศิลปินต้นฉบับทุกครั้งเจอก็จะเข้าไปกราบ
ท่านให้พรกลับมาแน่
ให้พรแน่นอนทุกท่านค่ะ
ๆเขาชื่นชมพี่เล็กยังไงบ้างคะ
ให้ ชื่นชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะค่ะ
อยากกลับมาคุณร้องกับคุณแม่อีกไหมคะให้คุณแม่แข็งแรงเลยแล้วกลับมาร้องด้วยกัน
ค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะให้คุณแม่แข็งแรงแล้วก็หายป่วยไวๆนะคะค่ะ
อยากร้องเพลงคุณแม่อีกครั้ง
อยากร้องเพลงค่ะก็ร้องเพลงของคุณแม่เยอะอยู่แล้วค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ